ตอนที่สอง SCP-610 L1 ส่งหุ่นยนต์เข้าไปตรวจสอบหาผู้รอดชีวิต ในพื้นที่ของ SCP-610 เดนนรกล้างพันธุ์มนุษย์ หลังจากที่ได้กำหนดเขตกักกันของ SCP-610 รัฐบาลรัสเซียก็อนุมัติคำร้องเพื่อการวิจัยและสำรวจพื้นที่ของเรา ในการสำรวจครั้งแรกนี้ได้ปล่อยยูนิตติดกล้องขนาดเล็ก ซึ่งเรียกมันว่าเฮอร์บี้ ออกไปจากระยะที่ปลอดภัย และบังคับมันไปยังจุด A เฮอร์บี้นั้นมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วยกัน และระยะในการบังคับที่กว้างกว่าที่จำเป็นต่อการใช้งานในครั้งนี้ด้วย เฮอร์บี้เข้าไปในจุด A โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภูมิประเทศรอบจุด A นั้น มีลักษณะของการรวมตัวในระยะแรกกับผู้ติดเชื้อ SCP-610 เป็นรายๆไป ซึ่งนอนอยู่เป็นระยะอย่างไม่มีรูปแบบรอบๆส่วนที่เหลืออยู่ของหมู่บ้าน บ้านหลายหลังนั้นดูเหมือนจะได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ซึ่งดับไปนานมากแล้ว แต่ก็มีอยู่พอสมควรซึ่งไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย จากการสำรวจจุด A ทางอากาศและการจับภาพด้วยความร้อนนั้น สามารถประมาณได้ว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า รายด้วยกัน ซึ่งในจำนวนนี้รวมผู้ติดเชื้อซึ่งไม่เคลื่อนไหวแล้วด้วย แต่การระบุสัดส่วนผู้ติดเชื้อระหว่างที่เคลื่อนไหว และไม่เคลื่อนไหวให้แน่ชัดนั้นทำได้ยากลำบากเลยทีเดียว ในจุด A นี้พบการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เพราะ SCP-610 ในระดับต่างๆ ซึ่งได้อนุมานว่าผู้ที่อาศัยอยู่ทั้งหมดติดเชื้อในระยะรุนแรงแล้ว เฮอร์บี้ได้สังเกตจากภายนอกหมู่บ้านอยู่สองชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งในระหว่างนั้นผู้ติดเชื้อทั้งหมด มีพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะพอเรียกได้ว่าเป็นโครงสร้างของสังคม คล้ายๆสังคมของมนุษย์เลยทีเดียว เนื่องจากว่าเฮอร์บี้นั้นอยู่นิ่งตลอดที่ทำการสังเกตการช่วงนี้ จึงไม่อาจรู้ได้แน่ชัดว่าผู้ติดเชื้อแต่ละคนทำอะไรบ้าง แต่ลานกลางนั้นมีกิจกรรมอย่างคึกคักและซบเซาเป็นระยะระยะ เพราะต้องการข้อมูลมากขึ้น จึงได้บังคับเฮอร์บี้ตามผู้ติดเชื้อรายหนึ่งไป เมื่อมันเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนั้น กลับพบว่า ภาพจากกล้องสะเทือนในตอนที่เฮอร์บี้แล่นไปบนลูกรังตามหลังผู้ติดเชื้อที่เดินคืบอย่างรวดเร็ว ภายในบ้านหลังนี้เป็นที่เดียวกับที่แนบมาในแฟ้มหลักของ SCP-610 ผู้ติดเชื้อที่ตามไปนั้นก็คือคนที่นั่งที่โต๊ะ หลังจากที่เข้าไปในบ้านแล้ว ก็ได้ยกกล้องของเฮอร์บี้ขึ้นช้าๆ เพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจ การกระทำนี้ไม่ถูกสังเกตเห็น หรือไม่ก็ไม่ถูกสนใจ ผู้ที่ติดเชื้อนั้นถูกมองจากประตูในตอนที่มันเดินโซเซไปรอบๆบ้าน และไปหยุดอยู่ที่สิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้ออื่นๆ ที่มองเห็นได้ทีละตัวเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สนใจตัวที่อยู่ใต้โต๊ะเลย ซึ่งแม้จะไม่อยู่ในสภาพที่ไม่เคลื่อนไหว ก็ไม่ได้ออกไปจากพื้นที่นั้น ก่อนหน้าที่จะติดเชื้อนั้น มันเป็นสัตว์อะไรก็ไม่ทราบแน่ชัดได้ หลังจากที่วนไปรอบโต๊ะ และทำแบบนี้ซ้ำอยู่สามครั้ง ผู้ติดเชื้อหลัก ซึ่งหลังจากนี้จะเรียกว่าอัลฟา ก็ไปหยุดอยู่ที่ผู้ติดเชื้อซึ่งนอนอยู่บนเตียง เรียกว่าเบต้า แล้วก็โจมตีมันด้วยการชกต่อยอย่างดุเดือด เบต้านั้นไม่สามารถออกไปจากเตียงได้โดยไม่ทราบสาเหตุ และเหตุผล แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในสภาพไม่เคลื่อนไหวอย่างสมบูรณ์ เพราะมันขวัดแกว่งแขนของตนไปมา เป็นการตอบสนองต่อการทุบตีจากอัลฟา หลังจากที่การทุบตีนี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องอยู่หลายนาที ก็มีเสียงดังสนั่นจากรอบตัวเบต้า ซึ่งได้ปล่อยละอองของสสารที่ไม่ทราบชนิดออกมาจากช่องอก อัลฟานิ่งอยู่ในละอองนั้นในขณะที่มันลอยอยู่ในอากาศรอบๆตัวมัน และค่อยๆต่ำลงมาที่พื้น สิ่งมีชีวิตไม่ทราบชนิดบนโต๊ะข้างๆเบต้านั้น เริ่มบิดตัวเหมือนมีอาการยืด แล้วอัลฟาก็เดินวนไปรอบห้องอีกสองครั้ง และการหยุดที่สิ่งมีชีวิตติดเชื้อแต่ละตัวอีกครั้ง แต่ก็ยังคงไม่สนใจตัวที่อยู่ใต้โต๊ะ และตอนนี้ก็รวมเบต้าด้วย หลังจากที่เดินวนไปอยู่สองรอบ อัลฟาก็นั่งลงที่โต๊ะ และเอื้อมไปวางจานสามใบบนนั้นเหมือนจะเตรียมอาหาร หลังจากที่จัดจานแล้ว ระยางที่ยื่นมาจากหน้าของอัลฟาก็ขยับและเริ่มขดตัวลงบนจานใบหนึ่งก่อนจะฉีกแยกออกมา มันเกิดซ้ำอีกกับจานแต่ละใบ ซึ่งภาพที่แนบมาในแฟ้มหลักของ scp หกหนึ่งศูนย์ ก็คือภาพนิ่งของเหตุการณ์นี้นั่นเอง หลังจากที่จานแต่ละใบมีเนื้อของอัลฟาอยู่เต็มแล้ว มันก็ออกไปจากโต๊ะ และมาทางเฮอร์บี้ ซึ่งถอยออกไปจากเส้นทางของอัลฟา หลายนาทีผ่านไป กลุ่มของผู้ติดเชื้อจำนวน หก หรือ เจ็ด คน ก็เข้ามาในบ้านจากภายนอก โดยที่ไม่สนใจเฮอร์บี้ ผู้ติดเชื้อแต่ละรายเดินคืบเหมือนกับว่าเคลื่อนไหวได้ลำบากมาก โดยจะกระตุกเมื่อก้าวยาวๆ หรือสั่นเมื่อก้าวสั้นๆ ผู้ติดเชื้อเหล่านั้นล้อมรอบโต๊ะ แต่ละคนก็ผลัดกันหยิบเนื้อที่อัลฟาทิ้งไว้ ยัดลงไปในช่องใดๆบนร่างกายที่พวกมันสามารถทำได้ บางตัวก็ใส่ลงไปในปาก บางตัวก็เป็นที่หน้าอก หรือบางตัวก็อยู่ที่ด้านหลัง และบางตัวก็อยู่ที่ใต้แขน เมื่อจานทั้งหมดว่างเปล่าแล้ว กลุ่มนี้ก็ออกไป เฮอร์บี้ยังคงอยู่ที่นั่นอีกหลายนาที ก่อนจะเก็บกล้องแล้วออกไป เมื่อดูเหมือนว่าจะไม่มีกิจกรรมใดๆเกิดขึ้นในที่นี้แล้ว ทันทีที่ออกไปจากบ้าน เฮอร์บี้ก็ชนกับสิ่งหนึ่ง จากการเลื่อนกล้องไปตามสิ่งกีดขวางนั้น ดูเหมือนจะเป็นอัลฟา ซึ่งระยางบนหน้านั้นกำลังพันอยู่กับผู้ติดเชื้ออีกคนที่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน การชนนั้นไม่ได้รับความสนใจ และผู้ติดเชื้อทั้งสองก็แยกจากกัน หลังจากที่ผ่านไปหลายนาที จากนั้นเฮอร์บี้ก็ได้รับคำสั่งให้สำรวจที่อื่นๆของหมู่บ้านเพิ่มเติม ซากที่เหลืออยู่ของสิ่งอื่นที่ดูเหมือนจะเป็นร้านค้านั้น มีลักษณะว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักหน่วงจากเพลิงไหม้และกิจกรรมภายในอาคาร ซึ่งเฮอร์บี้ได้เข้าสำรวจประตูนั้นและแง้มอยู่เล็กน้อย และเฮอร์บี้ก็เปิดมันออกด้วยการเคลื่อนไหวอย่างมั่นคง การกระทำนี้ไม่ถูกสังเกตเห็นหรือไม่ก็ไม่โดนสนใจ ภายในร้านค้านั้นมีผู้ติดเชื้ออยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วยืนนิ่งอยู่ทั่วไป แต่มีอยู่คนหนึ่งที่กลิ้งตัวไปมาอยู่บนพื้นในพื้นที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม เมตร หรือประมาณ หนึ่ง ฟุตนั่นเอง และไม่ได้รับความสนใจจากตัวอื่นๆ เฮอร์บี้แล่นไปใต้คอกกั้น พื้นที่แคชเชียร์จากพื้นที่ลูกค้า ร่างกายท่อนบนของบุคคลหนึ่งโผล่ออกมาจากประตูใต้ดินหลังเคาน์เตอร์ บุคคลนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ติดเชื้อในระยะรุนแรง และสวมเสื้อผ้าของทหารรัสเซีย เฮอร์บี้ซูมกล้องเพื่อระบุตัวตนและสังเกตเห็นว่าดวงตาของบุคคลนี้เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา โดยจ้องมาที่เฮอร์บี้บ่อยๆ ส่วนอื่นๆของทหารคนนี้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหว เฮอร์บี้ได้รับคำสั่งให้ออกไปจากพื้นที่นั้น ไปยังห้องด้านล่าง ในพื้นที่เก็บของที่นี่มีร่างคนจำนวนมากกองซ้อนกันอยู่ สามารถมองเห็นเสื้อผ้าบางส่วนได้ ซึ่งดูเหมือนจะมีทั้งชุดทหารและเสื้อผ้าทั่วไป ไม่สามารถแยกส่วนสำคัญบนใบหน้าของร่างเหล่านั้นได้ เพราะท่าทางที่พวกมันซ้อนกันบนกองร่างเหล่านั้น มีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งนั่งอยู่ ดูเหมือนว่าร่างกายท่อนล่างของมันจะรวมเข้ากับกองร่างเหล่านั้น และร่างกายท่อนบนก็ขวัดแกว่งและยืดเกร็งไปมาอย่างดุดัน ทุกสิบวินาทีโดยประมาณ ด้านบนของผู้ติดเชื้อนี้ก็จะพ่นสปอร์ออกมา ซึ่งอ้อยอิงอยู่ในอากาศ เฮอร์บี้ได้รับคำสั่งให้ออกไปจากอาคาร หลังจากที่ออกไปจากอาคารนี้ เฮอร์บี้ก็ผ่านไปทางบ่อน้ำในหมู่บ้านที่ล้อมไปด้วยผู้ติดเชื้อ และมันก็ไม่เคลื่อนไหวอยู่จำพวกหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดหันไปทางบ่อน้ำ แขนของผู้ติดเชื้อกลุ่มนี้ทั้งหมดเหยียดออกสัมผัสกับคนถัดไปเป็นลูกโซ่ที่สมบูรณ์แบบ เว้นแต่รายหนึ่งที่แขนห้อยลงข้างตัว เฮอร์บี้กำลังผ่านผู้ติดเชื้อสุดท้ายนี้ไปเพื่อไปยังสิ่งที่ดูเหมือนจะเคยเป็นศาลากลาง หรือไม่ก็อาคารผู้ว่าในตอนที่ผู้ติดเชื้อเคลื่อนไหวและจับรถไว้ ภาพวิดีโอของเฮอร์บี้เน้นไปที่ใบหน้าของผู้ติดเชื้อ ซึ่งยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อย่างน่าประหลาดใจ ทั้งที่ส่วนอื่นๆของร่างกายนั้นอยู่ในสภาพที่บวมอย่างเลวร้ายมาก จากลักษณะนั้นผู้ติดเชื้อรายนี้เคยเป็นเด็กหญิงอายุ สิบถึงสิบสอง ปี เฮอร์บี้แล่นไปมาซ้ายขวา อยู่ในการเกาะกลุ่มของมัน ขณะที่ใบหน้าของมันมองอย่างไร้การเคลื่อนไหว จู่ๆใบหน้าของผู้ติดเชื้อก็พองขยายเหมือนลูกโป่ง แล้วแตกออกเป็นแผ่นเนื้อจำนวนหนึ่ง ซึ่งจับแล้วดึงเฮอร์บี้เข้าไปในตัว ภาพวิดีโอของเฮอร์บี้ถูกตัดไปตรงนี้ ถึงตอนนี้หลายคนคงเดาออกนะครับ ว่าเฮอร์บี้ได้เสียไปแล้ว ได้พังไปแล้วนั่นเอง แต่ผู้ที่อยู่ฝ่ายควบคุมนั้น ไม่มีใครนึกถึงการปิดการถ่ายทอดภาพวิดีโอ เพราะคิดว่ามันถูกตัดไปแล้ว ห้าชั่วโมงต่อมาก็มีภาพวิดีโอที่ถ่ายทอดมาจากเฮอร์บี้อีก อยู่นิ่งและถูกยกขึ้นหันไปยังขอบด้านบนของบ่อน้ำในหมู่บ้าน ภาพวิดีโอมีความพร่ามัว เพราะสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเยื่อเมือก ซึ่งไหลผ่านเลนบ่อยๆ แต่ในตอนที่ไม่ถูกบังนั้นก็บันทึกภาพได้ชัดเจนอย่างสมบูรณ์ เฮอร์บี้ไม่ตอบสนองใดๆต่อการบังคับระยะไกลอีกแล้ว แต่วิดีโอของมันกระตุกไปมาจากเป้าหมายหนึ่งไปอีกเป้าหมายหนึ่ง และซูมเข้าออกเอง และได้ทำการบังคับตัดสัญญาณวิดีโอ และมีคำสั่งให้ลบการเชื่อมต่อกับยูนิตเฮอร์บี้ทั้งหมด คลิปถัดไปจะเป็น scp หกหนึ่งศูนย์ L สอง part ที่ สาม นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ZAPJACK Channel ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ